ครับสวัสดีครับ พบกัน อีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาดู การกรองน้ำ ของเครื่องกรองน้ำอีสปริงนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาทดสอบเกี่ยวกับการกรองคลอรีนนะครับ ครับ ครับนี่ก็จะเป็น น้ำที่เป็น สีผสมอาหาร หยดลงไปนะครับ ครับสีก็จะออกสีแดงๆนะครับครับ เราจะมาทดสอบ คลอรีนนะครับ ครับ ครับเราก็จะใช้คลอรีนหยดเข้าไปนะครับ ครับ ก็จะหยดลงไปในนี้นะครับ ครับ ครับ ดูสีน้ำนะครับ สีน้ำก็จะเริ่มใสนะครับ ครับ สังเกตสีน้ำก็จะเริ่มใสนะครับ ครับ สีน้ำเริ่มใสนะครับเริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับ ครับ นี่เราก็จะตักน้ำ ที่มีคลอรีนอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำคลอรีนนะครับ ก็จะมีกลิ่นคลอรีนอยู่นะครับ เราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ครับ ครับคราวนี้เรามาปรับ ท่อนำน้ำนะครับมาโหมดกรองนะครับ ครับ ครับนี่ก็จะเป็น โหมดกรองนะครับก็จะกรองคลอรีนนะครับก็จะผ่าน ครับน้ำก็จะผ่าน เครื่องกรองนะครับก็ กรองก็3ชั้นนะครับ กรองหยาบกรองละเอียดแล้วก็กรองกำมันนะครับ ครับ แก้วนี้ก็จะตักน้ำนะครับ จากน้ำที่ผ่านการกรองคลอรีนเรียบร้อยนะครับ ครับนี่ก็ ครับ นี่ก็กรองน้ำเรียบร้อยนะครับก็ เราก็มาลองน้ำนะครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบนะครับว่า แก้วที่มีคลอรีนกับแก้วที่ผ่านการกรองนะครับ จะต่างกันไหมครับ ครับเราก็จะใช้ ตัว test คลอรีนนะครับก็จะเป็นน้ำยานะครับ ตัว test คลอรีน เราก็ลองหยดน้ำยาลงไปนะครับ ครับ ตัวนี้มีคลอรีนนะครับ ตัวนี้ครับ ลองหยด ไปสัก 3-4 หยดนะครับ 1 2 3ครับ ครับ เราจะเห็นนะว่าสี ก็จะออกสีเหลืองนะครับ ก็แปลว่า มีคลอรีนลงเหลือนะครับครับ ส่วนตัว แก้วที่ ผ่านการกรองนะครับ ก็จะหยด3หยดเหมือนกันนะครับ 1 2 3ครับ สีน้ำก็จะใสนะครับ ครับ เขย่าดูนะครับ นี่มีคลอรีนนะครับ ไม่ได้ผ่านการกรอง ครับส่วนแก้วนี้น้ำใสครับ ก็ผ่าน